สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการตั้งค่า การผ่านเกณฑ์โฆษณาในสตรีมนะคะ เรากดไปดูที่แดชบอร์ดมืออาชีพของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีขึ้นมาว่าคุณมีสิทธิ์เริ่มสร้างรายได้ด้วยโฆษณาในสตรีมก็กดเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าโฆษณาในสตรีมพร้อมให้ตั้งค่าแล้ว นี่นะคะของแม่ แม่ก็เลยกดเข้าไปตั้งค่าเลยค่ะ เริ่มการตั้งค่าโฆษณาในสตรีมเห็นไหมคะ เกณฑ์คุณสมบัติเนาะของแม่ก็คือครบหมดเลยนะคะ ทั้ง ห้า ข้อนะคะ ครบหมดแล้วก็เริ่มต้นตั้งค่าได้เลย การตั้งค่าบัญชีผู้รับเงินนะคะ เลือกข้อมูลธุรกิจของคุณก็คืออันเดิมนะคะ ที่เราตั้งค่าดาวเอาไว้เนาะ ก็คลิกถัดไปเลยค่ะ คลิกถัดไปเลยแล้วก็คือเลือกเลือกวิธีของคุณในการชำระเงินนะคะ นี่ค่ะบัญชีของแม่ที่ใส่เข้าไว้ตั้งแต่การตั้งค่าดาวเนาะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยอันเดิมของเรานั่นเอง เครื่องมือก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมสร้างรายได้กันได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย โฆษณาในสตรีม รายได้ยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหรียญดอลลาร์อยู่เลยค่ะ มาสู้กันต่อนะคะ